เอ้ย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  เฮ้ย เอายัง พร้อมยังลูกหนี้ทั้งหลาย เฮ้อ ขอบ่นหน่อยนะไอ้สัตว์ เงินที่ยืมกูที่มึงเอาไปใช้ที่กูคอยแบ่งให้มึงไม่รู้ใช่ไหม ตอนมึงอยากได้บอกไม่มีเงินใช้ขอยืมกันได้ไหมมีเมื่อไหร่เดี๋ยวคืนให้ กูไม่เคยบ่นมีแต่โอนให้ทันทีไม่เคยสนใจจะไม่จ่ายจะไม่มีตอนมึงอยากได้มึงพูดกับกูแสนดีแต่พอกูถามหน่อยเดี๋ยวแม่งโพสต์ด่ากูเป็นปี
Play this record as frequently as possible.
เอาอะไรวะ กูแม่งงงชิบหายถามหน่อยก็ไม่ได้ทวงหน่อยแม่งก็ด่า เป็นให้เหมือนตอนที่มายืมหน่อยดิวะ แทบจะคุกเข่ามาแล้วก้มกราบตรงตีนกู ถ้าไม่ให้ยืมแม่งก็ด่ากูอีก หาว่าหวงหาว่างกและก็เลิกคบอีก เจอคนอย่างนี้กูแม่งอยากมีปีกบินหนีไปให้ไกลจะได้ไม่ต้องเจอมึงอีก เฮ้ย เซ็ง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  เจอคนแบบนี้แม่ง ติดปีกหนีดีกว่ากู